สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาอยู่เขื่อนหัวนาครับมาเบิ่งตลาดปลานะครับ ตลาดปลามื้อนี้ค่อนข้างคึกคักนะครับปลามาแบบเต็มถังน้ำแข็งเลยนะครับปลาอยู่หมองนี้เพิ่นจะแช่แข็งไว้นะครับ หลังจากที่อ่าชุมชนนะครับ เพิ่นจับปลามาได้เพิ่นก็จะมาแช่แข็งแข็งเอ้ยบ่แม่นแช่แข็งแช่เย็นแบบนี้นะครับเนี่ยทุกทุกลังนะครับอ่าทุกถังนะครับจะแบบสดๆใหม่ๆเลยนะครับ สังเกตจากตาหรือว่าตัวตัวกลินนะครับ ค่อนข้างที่จะสดนะครับ มื้อนี้เฮี้ยงกันซองลองประมาณสิบกว่าถังนะครับ เลือกได้ตามสบายเลยครับแบบอ่ะเดี๋ยวไอ้แต่ละชนิดนะครับ หรือว่าปลาแต่ละอย่างเนี่ยสิขายกิโลเท่าไหร่เดี๋ยวไปถามแม่ค้ากันครับ อันนี้ปลายังครับเนี่ย
อ่าอย่างอย่างละครึ่ง
เอ่อยางละเคิงเนี่ย
ไอ้ปลาขาวปลาปึงปลาบึก
ปลาข้าวเอ่อปลาปลาข้าวเฮ้าโลเท่าไหร่ครับ
แม่นโล โลละสองร้อยหกสิบค่ะ
สองร้อยหกสิบนี่ส่วนโตเนาะหางนี่ขายโลเท่าไหร่ครับ
แม่น กัดน้ำกันนั่นล่ะค่ะมันเหมา
มองแซ่บเพื่อนเอาไปวะครับไอไอปลานี่นะครับปลาหนูป่ะครับ
ปลานางค่ะปลานาง
ปลานางโลละ
สี่ร้อยห้าสิบตัวใหญ่
สี่ร้อยห้าสิบไอปลาเนื้ออ่อนเท่านี่ป่ะครับ
ตัวตัว ตัวแม่นตัวหน่อยนั้นสามร้อยแปดสิบ
อืมอู้หากินยากนะครับโตยังไงแบบนี้นะครับเนาะ
ตัวละ อืม อืมตัวม้วนนี่สามร้อยแปดสิบ
อืม สามร้อยแปดสิบ
ม้วนม้วนตัวใหญ่ๆนี่สี่ร้อยห้าสิบโลละสี่
แต่ละมือนี่มาหน่อยแต่ว่ามาทุกมือป่ะครับเนี่ย
บ่ค่ะ
บอกแล้วแต่มือเนาะ
แล้วแต่มือค่ะ
ผู้ใดโชคดีก็คือได้ไปกินนะครับเนาะเฟิบมาทางนี้ทางนี้คืออย่างครับ
แม่นค่ะ ปลาปึงค่ะปลาปึงกับปลาคัง
ปลาปึงปลาข้างโลละ
ปลาคังกับปลาปึงโลละสองร้อยห้าสิบ
อันนี้สองร้อยห้าสิบอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบคือกันบ่ครับ
ค่ะ
ต่างกันมองใดครับเนี่ยรสชาติเป็นยังไงรสชาติ
อ่าตัวนี้เขาจะนิยมมากกว่าปลาคัง
นิยมปลาข้างมากกว่าหนังจะเหนียวกว่าป่ะครับ
แม่น
อืมนอกจากนั้นมีอ่าเครื่องในน้ำนะครับ เครื่องในเป็นไข่นะครับเนาะอันนี้ปลาอย่างครับคือ
ปลาหางแดงค่ะ
ปลาหางแดงหัวมันจะเป็นเหลืองๆนะครับเนาะ
ปลาบักม่วง
ปลาบกโม่งเฮ็ดหยังกินครับเนี่ย
อ่าเอาไปปิ้งไปหนึ่ง
ปิ้ง โอ้มันจะมันๆนะครับเนาะ
แม่นค่ะตะเพียนหางแดง
ประเภทเดียวกับตะเพียน
ค่ะตะเพียนหางแดงนั่นตะเพียนขาว
อืม อันนี้ตะเพียนตะเพียนที่อยู่ตามท้องตลาดทั่วไป แต่ว่าอันนี้คือหางแดงมันจะมั่นกว่าหรือจังไดฮะ
แม่นค่ะจะบ้านปลาปะปะ
จะมั่นกว่า โลละเท่าไหร่ครับเนี่ย
โลละร้อยค่ะ
โลละร้อยไอ้ธรรมดานะครับ
กะร้อยคือกันค่ะ
โอเค หางแดงหรือบ่แหบ่หางแดงอะโลละร้อยเลยครับพี่น้องงามงามอันนี้ไปย้อนไปย้อน
ร้อยหกสิบ
ปลานี่แซ่บอุ้ยร้อยหกสิบครับ
ค่ะ
ลดลงจากเก่าเนาะรอบที่แล้วนี่ร้อยแปดสิบ
ตัวนั้นมันคัดใส่
อ๋อรอบนั้นคัดไส้
มันใส่รวม
รอบนี้คละบ่ครับ
แม่น
ไส้ร่วมร้อยหกสิบครับ ถ้าคาไส้จะเป็นร้อยหกสิบถ้าคัดไส้เป็นร้อยแปดสิบนะครับ
ใส่ ร้อยแปดสิบ แล้วก็มีแบบดินดินไปอีกตัว
อืม อันนี้ก็คัดไส้ด้วยนี่คัดไส้น้อย
ปลาหมก
<laughs> อ่ามานี่โอ้เพิ่นเฮ็ดคือคักกับนี่นี่นี่
เอาไปทอดไปนึ่ง
อันนี้คือเอาไปหมักทอดได้เลยนะครับเนาะ
อืม
สิทอดหรือว่าสิปิ้งก็ได้เลยนะครับ อันนี้พาให้พร้อมผู้ใดมักแบบพาแบบตากแห้งนะครับ
ทอดอากาศ อืม
ตากแห้งถ้าเป็นจังซี่โลเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยยี่สิบค่ะ
แบบเรียบร้อยปกติโลละร้อยแต่ว่าพ่อเอาขี่แล้วก็เอาเกรดออกเรียบร้อยนะครับ ร้อยเศร้า
แม่น
อืมขึ้นมาจากหน่อยนะครับคาเห็ดเนาะคาเห็ดคาคั่ว
บ่แม่นค่าเฮ็ดค่ะ เพราะว่าเพิ่นเบา เพิ่นจะเบาเราเอาใส่เอา
อ๋อเพราะว่าเอาใส่ออกนะครับเนาะ
แม่นควักเหงือกออกให้พร้อม เอาเกล็ดออกให้พร้อม
อืมแบบนี้ก็ดีนะครับ มันสะดวกครับ
ค่ะ
ไปใส่ตู้ไว้โดนๆเลยครับปลายังครับนี่
ปลาขาวน้อยค่ะ
ปลาข้าวน้อยนะครับอ๋อไอ้ข้าวเนี่ยที่เพิ่นตัดเครื่องบ่ครับ
จ้ะ แม่น
อืม ถ้าคั่วแบบนี้แล้วปลายังครับนี่
ปลาปึ้งค่ะ
ปลาปึงโลละ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบผู้ใดมักชิ้นส่วนใดก็มาเลือกซื้อเลือกนั่นกันเลยนะครับผู้ละคนมักหัวผู้ละคนมักหางนะครับ
หัวจะโลละสองร้อย
อ่า หัวโลละสองร้อยเพราะว่ามันกินมันหน่อยป่ะครับ
ไอ้แม่นเพิ่นมีหัวนำก็เลยลดให้
เออมันมีกระดูกเนาะครับเนาะแต่ว่าแซ่บด้วยครับ
แม่นค่ะ
หัว อันนี้ซ้ำกันป่ะครับ
ตัวนี้ไซส์คัด
อันนี้ไซส์คัดร้อยแปดสิบบาทนะครับปลาย่อนนะครับ
ร้อยแปดสิบแม่น แปดเก้าตัวโล
มันมันอู้ เม็ดปลาอย่างแน่ล่ะครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นปลาปึง
ปึง
ชะโด
ชะโด
เพาะ
เพาะเอาเพาะกับปึงนี่ต่างกันไหนนะครับ
มันไม่มีแต้หู เป็นปลาลูกผสมนะคะเพาะ
อ๋อ ถ้าปึงสิมีแต่ถ้าเพาะบ่มีแต่
แม่น ค่ะ
รสชาติคนขายว่าไงครับ
รสชาติก็ต่างกัน
อันใดต่างอันใดแซ่บกว่ากัน
จ้ะตัวนี้จะเนื้อนุ่ม
ปึงนุ่ม
แม่นี่ออกเหนียวเหนียว
เพาะเหนียวนะครับ ไอชะโดรสกระบะครับ
โลละร้อยค่ะ
โลละร้อยบ่แพงซัมโมนะครับ อันนี้เท่าไหร่ก็
ร้อยเหมือนกัน
เอาร้อยซ้ำกัน อันนี้ อันนี้ถังละโลละร้อยป่ะครับ
ไอ้ตัวนี้จังร้อยเศร้า
ขาวอีไทยป่ะครับเนี่ย
ไอ้ปลาอีตู
ปลาอีตู
อีตูใส่น้อย
อีตูใส่น้อย อืม
ใส่โล
เห็นมันแหลงๆสิ มันมันสดอยู่ด้วยครับ แต่ว่าโดยโดยลักษณะของสีเขามันมันเป็นแบบนี้นะครับเนาะ
แม่นเป็นสีแบบนี้ค่ะ
อืม มานี่ อันนี้หน้าตาเล่มแหลมแปลกๆ ปลาอย่างครับนี่
ปลาหนู
ปลาหนูครับพี่น้อง
ปลาหนูปลาหอย
เซมองได้ขึ้นหนู มอง <laughs> หนามันคือหนูเด้อครับพี่น้อง
น่าเพิ่นจะขึ้น
เบิ่งเด้อ
แต่ว่าเพิ่นกินบักหอย
แต่ว่าปลานี่กินบักหอย
แม่นค่ะ
อ๋อ กินบักหอย บักหอยกินจังไดละบาทมันคือหน่วยบักใหญ่หนึ่ง
เพิ่นก็กลืนเข้าไปเลยเบิดนะคั่ว
อืม
คั่วออกจะมีมีบักหอยอยู่ในท้อง
มีทั้งเปลือกเลยบ่ครับ
แม่นทั้งเปลือก
โอ้ เจ้าคือสามารถปลาตัวนี้ เอา โลละ
โลละสามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบแปลว่าแซ่บพอๆกับปลาเนื้ออ่อนเลยบ่ครับ
ปลาเนื้ออ่อนแม่นค่ะรสชาติรองรองลงมาจากเนื้ออ่อน
เพราะปกติในปลาเนื้ออ่อนนี่คือ เอ่อกับสามร้อยแปดสิบสี่ร้อยนะครับเนาะถ้าใส่น้อยคือสามร้อยแปดสิบ
แม่น ค่ะ
แต่ว่าถ้าใส่ ใส่ใหญ่สี่ร้อย
สี่ร้อยห้าสิบค่ะใส่ใหญ่สุด
สี่ร้อยห้าสิบแปลว่าสูสีกันเลยความแซ่บนะครับ
แม่น
น่าสนใจครับเนี่ยหายากป่ะครับเนี่ย
ก็ยากอยู่ค่ะยากสูสีกับปลาเนื้ออ่อน
อ่าสูสีกันนะฮะ แล้ว
เอาขึ้นมาโซ่บ่ทันตาย
แล้วอีหยังมาอึงลืงอยู่จังซี่บัดนี้
ปลาเพาะยังไม่ตายเลย
ว่าท่านตายป่ะครับโอ้ทักทายอยู่ครับพี่น้อง
แม่นะคะ <laughs> เอาขึ้นมาโชว์
อีหลีบ่ โลตัวไหนครับตัวบักใหญ่เลยปลาเพาะ
โลละร้อยเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าจะหนังเหนียวเนาะเป็นป่ะครับหนังเหนียว
แมน
อืมในท้องมีอย่างครับเนี่ย
ตอนนี้ว่ามีหยังคิดว่าจะเป็นไขมันเพิ่นบ่บ่ไขมันเพิ่นแมน
ขี้ล้วนๆมาครับอ๋อไขมันไขมันนะครับอืมโลตัวไหนครับตัวใหญ่ๆสิ
โลละร้อยเหมือนกันค่ะ
โลละร้อยครับใส่ กลางใส่ใหญ่กับโลละร้อยนะครับ อ่ะอันนี้แหละครับ
ปลากาย
ปลากายโลละ
โลละร้อยเหมือนกัน
โลละร้อยกันพี่น้องครับ หลายแห่นะครับปลาที่ไล่มาเนี่ย มันสดแล้วก็ดื้อน้ำนะครับเนี่ยพะงาบพะงาบนี่นะครับ โอ้ปลายังครับเนี่ย
ปลาอีตูค่ะ
ปลาอีตูเหมือนเลยป่ะครับเนี่ย
แมน
โอ้เพิ่นเฮ็ดจังไหนมันคือยังมาเป็นๆจังซี่ครับเนี่ย
แมนเพิ่นไหลหม่องเอาค่ะ
ไหลม่อง ไหลตอนไหนครับกลางคืนหรือว่ายามเช้าครับ
แมนกลางคืนกลางคืน
กลางคืนแล้วก็เอามาส่งยามมื้อเช้า
แมน
มาแบบสดๆเลยถ้าสดๆอยู่ที่จักบาทครับ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบอีตูนะครับอืมอีตูอีตู
โลละร้อยห้า
อ่ะพี่น้องผู้ใดมักปลาสดๆโดยเฉพาะปลาแม่น้ำมูลนะครับมันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็มีรสชาติดีแห้งนะครับมันเป็นปลาธรรมชาติที่บ่ได้ให้อาหารนะครับเป็นอาหารธรรมชาติบ่ว่าจะเป็นพวกสาหร่ายน้ำจืดหรือว่าพวกกุ้งหอยปูปลานะครับตามธรรมชาตินะครับ รสชาติจะดีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็หาซื้อได้ยากแต่ว่าพี่น้องถ้าคนใดไปทางอุบลหรือว่าอุบลมาศรีสะเกษนะครับแวะเขื่อนหัวนานะครับอ่าตรงด้านล่างนะครับนี่ครับ ตรงด้านล่างนั่นถนนด้านบนนะครับถนนตรงสะพานนะครับแวะลงมาครับแวะลงมาแล้วก็พี่น้องจะเจอตลาดปลานะครับ สีมีปลาสดๆล่อต้อนรับล่อจำหน่ายล่อขายทันนะครับแต่แต่ประมาณ เก้าโมงครับ เก้าโมงถึง
หกโมงแรก
หกโมงแลงเลยนะครับพี่น้องมาซื้อไปเป็นข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงได้เลยครับ อ่ะขอบคุณที่ติดตามครับฝากลาด้วยนะครับสวัสดีครับ